สวัสดีค่ะ ชื่อสุภพร มุนเกื้อนะคะ เป็นเจ้าของบริษัทเด่นการไฟฟ้าดีๆจำกัดค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะคะ เป็นสาขาแรกของอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิค่ะ ค่ะ ก็เพราะว่าในระยะ สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมานี้นะคะ เราต้องเจอกับสถานการณ์ที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะ เช่น โรคระบาด ภัยพิบัติต่างๆ รวมถึงภาวะเศรษฐกิจซบเซาที่เกิดขึ้นกับบ้านเรานะคะ ซึ่งโจทย์ของเรานะคะ ก็คือตั้งโจทย์ไว้ว่าเราจะทำยังไงถึงจะให้เรามียอดขาย และมีกำไรกับผลธุรกิจของเรานะคะ และให้เราอยู่ได้และผ่านช่วงวิกฤตที่ประสบกับปัญหาที่เกิดขึ้นในระยะนี้ เดิมทีเรานะคะ จะเป็นงานที่เน้นงานบริการงานติดตั้งและงานซ่อม เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะ บริษัทเด่นการไฟฟ้าดีๆจำกัด สาขาคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจการเริ่มลงทุนเกี่ยวกับกิจการ การจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้า งานติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้า รวมถึงงานบริการต่างๆ เกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ สามารถติดต่อได้ที่บริษัทเด่นการไฟฟ้าดีๆจำกัดค่ะ สนใจสอบถามการลงทุนเริ่มต้นที่ สามแสน บาทนะคะ ก็สามารถทำธุรกิจกับเราได้ โทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ สอง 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 สาม ศูนย์ หรือติดต่อผ่านช่องทางของเพจบริษัทเด่นการไฟฟ้าได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับฟังและยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ